สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมากล่าวเรื่องของการฝึกแบบ basic นะครับ ในคลิปการฝึกแบบ basic ก็จะมีทั้งหมด 6 หน้า3 หน้า 3 หน้า โดยหน้าที่ 3 เนี่ยเพื่อนจะต้องปลดล็อกนะครับ1,000 diamond ไม่เยอะครับ ซึ่ง 3 หน้าจะมีให้ฝึก 2 ตัวละคร ตัวละครแรกก็จะเป็นนักกีฬาสายตีลูกนะครับ สายทำคะแนน ตัวละครที่ 2 ก็จะเป็นนักกีฬาสายปานะครับ สายสกัดไม่ให้เขาทำคะแนน ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 หน้าเพื่อนจะฝึกได้ทั้งหมด 3 ตัว อย่างละ 3 ตัวตี 3 ตัวขว้าง 3 ตัว แต่ทั้ง 3 ตัวนี้ไม่สามารถเอาลงได้ในสนามเดียวกันนะครับ เราสามารถเอาตัวละครแต่ละประเภทลงได้ สรุปก็คือเอาตัวปา1ตัว เอาตัวตี 1 ตัว ลงในสนาม ลงในทีมของเราได้เท่านั้นนะครับ เท่านั้น ส่วนถามว่ามันจะมีให้ฝึกมาทำไมอันนี้ผมก็ <laughs> คิดว่ามันจะคงจะเอาไว้ให้เราเลือกทางของเรา เพราะว่าเวลาเข้าไปฝึกแล้วเนี่ยมันจะเลือก skill เลือกความถนัดไปทางนู้นทางนี้ได้ ซึ่งมันต่างกันเลือกตำแหน่งอะไรเงี้ยนะอันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมลองแล้วนะผมลองแล้วที่มีตำแหน่งต่างกัน แต่ว่ามันก็เอาลงไปไม่ได้เหมือนกันนะมันขัดมาบอกว่าลงได้ประมาณว่าตัวเดียวอะเอาลงไม่ได้นะครับเอาลงไม่ได้ ตอนแรกผมเฮ้ยมันมีตั้ง3ตัวนี้มันผมก็สามารถทำได้3ตัวลงในทีม ตัวปลาอีก3ตัวโอ้สบายถือว่าไม่ยากเกินไปนะที่จะทีมจะเก่งขึ้นแต่ที่ไหนได้ มันให้ลงแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ผมจะลงอันนี้ให้ดูอัน2อันบนเนี่ยผมทำตัวปลาให้มัน max ไปแล้วนะครับ ก็คือ ถ้าเราต้องการ max ไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถฝึกมันเพิ่มได้อีกแล้วหมายถึงว่ามันฝึกทั้งหมดข้างบนนะครับเขาเรียกเป็นปีนะครับ13 ปี ใน 1 ปีจะมีการแข่งขันทั้งหมด45 รอบนะครับ45 รอบ ทุกรอบในการแข่งขันเนี่ยทุกรอบการแข่งขันมันก็จะมี พลังงานมีอะไรให้เดี๋ยวเข้าไปกล่าวข้างในนะ แต่ว่าพอหมดครบ13 ปีแล้วมันไม่สามารถแข่งได้อีกแล้ว มันจะตายตัวนั้นจะถือว่าสูงสุดเท่าที่เราจะปั๊มได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราพอใจเราก็เอาไว้ใช้ ถ้าไม่พอใจสามารถขายได้นะครับ ขายเนี่ยแล้วก็ปั๊มตัวใหม่นะครับ แต่ก็บอกไว้เลยว่าการปั๊มเนี่ยค่อนข้างเสียเวลามาก ใช้เวลามากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนลองแล้วผิดเนี่ย มันสามารถขายได้ตั้งแต่ปีที่ 2 ในกรณีที่เราปั๊มไปแล้วเรารู้สึกว่าผิดมันไม่ดีเนี่ยเราพอขึ้นปี 2 เราสามารถขายทิ้งปั๊มตัวใหม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่จบปีแรกเนี่ยยังขายไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในให้ในตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ปั๊มไปเป็นตัวปีสายตีนะครับ มี สายตีไม่สามารถเลือก skill ในการตีได้ แต่เราเข้าไปปั๊ม skill ได้นะครับ skill สูงสุดที่เขาปั๊มได้เนี่ยเลเวล6แล้วก็ skill สูงสุดที่สามารถมีได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด แล้วแต่ว่าเราจะปั๊มไปทางไหนนะ โอเค แต่ว่ามันเลือก skill ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปตัวที่มัน ตีจบแล้วให้ดู แต่ว่าขอเอาเข้ามาตัวแรกให้ดูก่อน เพราะว่าตัวแรกมันจะมี challenge ให้ดูด้วย สังเกตนะครับสำหรับ การ เข้ามาฝึกใน ระบบคลาสสิก ค่อนข้างใช้เวลา ระยะเวลานานนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มันลงได้แค่ตัวเดียวในแต่ละประเภทใน ทีมของเราเท่านั้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญทั้งหมดก็คือ พลังงานนะครับ พลังงานในการฝึก พลังงานได้จากการแข่งขัน ทุกการแข่งขันพลังงานเนี่ยมันจะมีเต็ม10หลอด แต่หนึ่งการแข่งขันมันจะให้พลังงาน3หลอดนะครับ แล้วก็เลือดสังเกตดูเลือดด้วยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นนะครับ เวลาใช้แล้วเลือดมันลดเรื่อย แล้วก็ถ้ามีอาการบาดเจ็บแล้วก็มาเข้าโรงพยาบาลไม่มีอะไรสมมตินะครับอันนี้พลังงานผมหมดนะครับ ผมเหลือแค่3ผมแข่งขันนะครับ แข่งขันเนี่ย อันนี้ผมแข่งขันปีที่1นะครับ รอบที่5ผมกด auto ไปเลยนะ เพราะผมไม่อยากเข้าไปตีเอง แรกๆเนี่ยประมาณปี5ปี6เนี่ยไม่มีอะไรครับ มันไม่ยากสักเท่าไหร่ แล้วก็มันไม่มีผลอะไรนะสำหรับที่เราจะแพ้หรือชนะนะครับ เพราะฉะนั้นการแล้วแต่จะมุมมองนะ ผมคิดว่า ตีเองมันค่อนข้างเสียเวลานะครับ เสียเวลามากนะครับ หลังจากแข่งขันนะครับ มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีไม่ใช่โอกาสที่มันจะสุ่มมาเลยล่ะว่าประมาณแข่งขัน3ครั้งหรือ2ครั้งเนี่ยมันจะมี NPC ขึ้นมา อันนี้ยังไม่มีที่ผมแข่งขันอีกรอบ เพราะว่าพลังงานผมยังไม่พอผมก็ปั๊มได้ แต่ถ้าพลังงานเราเกินแล้วเนี่ยไม่ต้องปั๊มนะครับ เดี๋ยวจะไปกล่าวเรื่องของการปั๊มแต้มสถานะแล้วก็ปั๊ม skill นะ อันนี้กล่าวถึงเรื่องการแข่งขันเพื่อเพิ่ม ได้ของรางวัลด้วยแล้วก็เพิ่มพลังงานที่จะเอาไปแข่งขัน ที่จะเอาไปฝึกนะครับ มันมีซุปเปอร์มาร์เก็ตให้เราซื้ออุปกรณ์สวมใส่ด้วยนะอ๋อแล้วก็มีอีกซุปเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งผมลืม อันนี้นะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนี้สำคัญ แรกมาเนี่ยมาซื้อก่อนนะครับ สมมุติว่าเราต้องการปั๊มพลังไปทางสถานะไหน ผมเน้นไปที่4อันนี้นะครับ ส่วนอีก3อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรดังนั้นเพื่อนลองแปลเอาเองแล้วกัน แต่3อันเนี้ยคือเวลาเราไปฝึกเนี่ย ถ้าเราสมมติว่าผมต้องการแต้ม STR เราก็เอาตัวนี้ไปนะครับ1อัน แรกๆเนี่ยมันยังแพงอยู่เพราะตังค์เราไม่เยอะเราก็ซื้อไปอัน2อันก็ได้ เพราะว่า1อันเนี่ยมันใช้ได้10ครั้งนะครับ อันนี้ผมยังมีอยู่ ผมก็ซื้อไปอันแล้วกันซื้อ <coughs> เอาตังค์ไม่พอเวรกรรม ซื้อไปด้วย พอซื้อไปแล้วมันจะมี buff อยู่ที่มุมขวาเห็นไหมครับ นะครับ buff อยู่นี่นะครับ แล้วก็ในนี้มันจะมีทั้งพอขอกล่าวเรื่องของอันนี้คือคล้ายๆกับเป็นห้างสรรพสินค้า มี item ให้เราสุ่มด้วย แต่แรกๆเนี่ยผมยังไม่แนะนำว่าให้ซื้อนะครับ อันนี้ที่มันต้องการเลเวล5นะครับ ก็คือต้องการให้ skill ของเราเป็นเลเวล5ก่อน อันนี้ก็ผ่านไปก่อน ผมยังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วเงินเราเนี่ยเอามาซื้อไอ้เจ้าตัวอุปกรณ์ก่อนผิดเอาตัว buff ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะครับ ซื้อเพื่อฝึกอะประมาณชิ้น2ชิ้นไปก่อน เอาให้พอก่อน เพราะแรกๆเนี่ยมันยังไม่พอ อันนี้เนี่ยเอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์ ในกรณีของเราซื้ออุปกรณ์มาแล้วมันสามารถอัปเกรดได้ เพราะว่าอุปกรณ์มันจะมีขั้นด้วย ขั้นสีทองคือขั้นสูงสุด แต่ว่าในเมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะสุ่มเหมือนกับสุ่มความสามารถนะครับ มันจะมี0ถึง100อ่ะ ถ้าเราได้ยิ่งได้สูงเท่าไหร่เนี่ย ความสามารถของอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะสูงขึ้น สมมติว่าอุปกรณ์สีทองเนี่ยปกติเนี่ยมันจะเพิ่ม300ให้ใช่ไหม สถานะของมันนะ เพิ่ม300ให้ แต่ว่าถ้าเราได้ต่ำๆเนี่ยมันอาจจะเพิ่มแค่200หรือ120แต่ถ้าเราได้สูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะได้ถึง340 350นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ เรื่องอุปกรณ์ไม่มีให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ diamond นะครับ มันก็จะมีส่วนของ buff เพิ่มขึ้นให้แต่เป็น buff diamond ผมเลยไม่แนะนำเพราะผมไม่ได้ใช้มันผมเลยไม่รู้ว่าจะแนะนำยังไง ก็ลองไปแปลเอานะครับ ลองเอาไปแปลเอา อันนี้เป็นบ้านนะครับ บ้านเราเอาไว้นอนเพิ่มเลือดนะครับ เสียพลังงานด้วย แล้วก็เอาไว้เรียน skill นะครับ อันนี้นะครับ skill มีให้เรียนทุก skill นะครับ แต่ว่าเราต้องปลดล็อกของเลเวลก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องรีบเรียนนะครับ รอให้มันปลดล็อกถึงเลเวล30 ค่อยเรียนนะผมแนะนำว่างั้นนะ ผมแนะนำถูกหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมแนะนำว่ารอให้เลเวล30ก่อนค่อยเรียน เพราะว่าที่เลเวล30 มันจะมี skill สูงสุดนะครับ แล้วเราสามารถเลือกได้เรียนได้เลย เพราะว่าแต้ม skill เนี่ยเราได้จำกัด คราวนี้วิธีฝึกนะครับ มันอยู่ที่สถานที่เดียวเลยนะครับ คือที่นี่ เดี๋ยวผมไปกล่าวที่อื่นก่อนนะ อันนี้พักผ่อน ส่วนใหญ่ไม่ได้มี quest นะครับ ไม่มีอะไรนะ อันนี้ไม่ใช่ที่พักผ่อนอันนี้ ส่วนใหญ่มันจะมีไว้เพื่อ quest อันนี้จะเป็นคล้ายๆเอาไปดู สถิติของทีมของเราในการแข่งขันเนี่ย ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้มีผลอะไรมากมาย อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่เคยรู้ฮะ อันนี้เขาบอกเพิ่มอันนี้ อันนี้เพิ่มอันนี้เหรอเพิ่มเจ้าตัวนี้เหรอครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อนไม่จำเป็นต้องเรียนนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันแรกๆเนี่ยเพื่อนสามารถบังคับเองได้ตีลูกข้างในมันจะเพิ่มให้เองนะครับ ผมไม่เคยมาเรียนตัวนี้นะ เพราะว่าผมบังคับเองในประมาณปี1ปี2เนี่ยผมบังคับตีเอง มันจะทำให้เราได้แต้ม ถ้าเราตีได้ตามเงื่อนไขของเขา มันก็จะให้รางวัลเราเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมีผลยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนที่เหลือมันคล้ายๆสถิตินะครับสำหรับทีมเรานะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ อันนี้เป็นสถานโรงพยาบาลเอาไว้ ในกรณีที่เราบาดเจ็บนะครับ ในกรณีอื่นก็ลองดูว่ามันเพิ่มอะไร อันนี้เอาไว้เพื่อบาดเจ็บอย่างเดียวนะ คราวนี้สนามฝึกอยู่ที่สนามเดียวเลยนะครับ สนามฝึกเนี่ยก็จะมี4 status ให้เราเรียนนะครับ ซึ่ง basic แล้วมันจะให้40นะครับ basic แล้วมันจะให้40 แต้ม ถ้าเรามี buff มันจะเพิ่มอีก5 buff สำคัญนะครับ เพราะว่าเรียน 13 ปี ปีละ 45 รอบ คิดดูว่า เราต้องมาเรียนเรามาฝึกเนี่ยกี่รอบ แต้มสถานะสูงสุดเท่าที่ผมปั๊มมาได้เนี่ยก็คือ 10,000 ถ้าเราเรียนไอ้เจ้าตัวนี้แล้วกิน buff ทุกครั้งที่เราเรียนเนี่ย มันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 1,500 หรือพันกว่าๆเลย เพราะฉะนั้นมันเยอะนะครับ เยอะไม่น้อยไม่น้อย เราจะเรียนอะไรก็เอา เพราะว่าแต่ละแต้มสถานะเนี่ยมันก็จะมีแพ้ชนะกัน แต่ว่าในแต้มสถานะแต่ละอันมันก็จะมีผลของมันด้วย ในการตีลูกโค้งแล้วตีลูกอะไรพวกนี้มาลองแปลเอานะครับ ผมไม่เข้าใจมันผมเลย ไม่สามารถที่จะอธิบายได้รายละเอียดนะครับ แต่ว่าแพ้ชนะมันก็ไม่ได้แพ้ชนะเยอะนะครับ มันก็เหมือนกับว่าแพ้ชนะ 20% มันจะหมุนกันเลยนะ ตัวนี้ชนะตัวนี้ ตัวนี้ชนะ ตัวนี้ก็มาชนะตัวนี้ ตัวนี้ก็ชนะตัวนี้นะครับ ถ้าย้อนไปก็คือตัวนี้แพ้ทางตัวนี้อะไรประมาณนี้ ถ้าตัว STR เป็นตัวปลา แล้วมีตัว ตีเป็นตัวนี้ตัวตีเนี่ยจะแพ้ทางนะครับก็อาจจะตีได้แป๊บตีไม่ค่อยดีหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงข้ามกันถ้าตัวปลาเนี่ยเป็นตัวแพ้ทางเราเราอาจจะตีได้ดีขึ้น 20% นะครับประมาณนั้น แล้วเมื่อเรียนนะครับมันก็จะมีอันนี้คือ skill อันแรกนะครับอันแรกนี้คือ skill ของเราซึ่งเราจะมีเรียนได้สูงสุด 99 เลเวลของ skill ทุกๆ skill เวลาอัพมันจะได้ 15 แต้ม skill นะครับ 15 แต้ม skill แล้วก็อันนี้คือ skill ของการเรียนรู้ skill การใช้ ก็คือ skill ที่เราเอาไว้กดในสนามนะครับ3รอบนะ3ทีนะครับที่ว่าเรียนได้เลเวล6นะครับอันนี้นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรียนสูงสุดคือเลเวล10เมื่อเรียนแล้วจะไม่สามารถเรียนได้อีกนะครับก็คือสูงสุดแล้วแค่เลเวล10แล้วก็เรียนที่ตัวนี้กดตัวนี้มันจะเรียนนะครับในตัวตัวมันจะบอกนะเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับจะเรียน skill จะได้1แต้มทุกการเรียนนะครับ ซึ่งปั๊มเลเวล10ไม่ยากครับผมแนะนำว่าปั๊มก่อนก็ได้หรือว่าค่อยๆไปก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่มุมมองปั๊มสถานะไปเรื่อยๆก่อนหรือปั๊ม skill โด่งไปก่อนก็แล้วแต่ นะครับสมมติผมนี่ปั๊ม skill นะครับ สำเร็จตลอดนะครับไม่มีล้มเหลวนะครับ แล้วก็ตันแค่เลเวล10นะ พอเลเวล10แล้วมันยังเรียนได้นะเพราะฉะนั้นอย่าไปเรียนนะเสียแต้มนะเห็นไหมมันจะขึ้นมา1นะครับแล้วก็ขึ้นมานี่มา1ทุกการเรียนนี้นะครับจะให้แต้มสถานะแล้วก็จะขึ้นนี่1นะแต่ไม่ขึ้นตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการปั๊ม skill ก่อนให้ปั๊มมาที่ตัวนี้นะครับ แต้มหมดเรียน ถ้าแข่งขันเองตีเองเนี่ยมันจะให้เครื่องหมาย นิ้วมือด้วยเดี๋ยวผมจะเข้าไปตีเองให้ดูสักรอบนะครับ เผื่อบางคนอยากได้ไอ้เจ้าเครื่องหมายนิ้วมือสีม่วงเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไร เนี่ยตัวนี้นะครับอ๋ออันนี้เห็น NPC โผล่มานะครับเห็นไหมครับ NPC โผล่มา ถ้าเพื่อนเห็น NPC โผล่มาเนี่ยมันก็จะมี อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมอธิบายคือแรง ความสำเร็จหรือว่าการันตีตัวการันตีตัวนี้มีผลมากนะครับเวลาเรา เอาไปร่วมทีมจะทำให้ทีมมีแต้มสูงขึ้นการันตีตัวนี้ก็ได้มาหลายสาเหตุนะคือการใช้พลังงานในการเรียนรู้เนี่ยเมื่อใช้ไปถึงประมาณ กี่แต้มเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่ผมคำนวณก็ประมาณฝึก2รอบก็คือ4แต้มประมาณ8แต้ม8พลังงานมันก็จะได้ skill ตัวนี้และอีกได้แต้มการันตี rank นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือนี่ครับหน้าถ้ามีหน้า NPC โผล่ขึ้นมานะครับถ้าเราเข้าไปแล้วมีพลังงานแล้วเรากดคุย มันจะได้ แต้มนะครับ อันนี้มีเท่าไหร่ มี111แต้มข้างบนนะครับมันจะได้ประมาณอีก50โดยประมาณนะมันไม่เป๊ะนะครับบางทีก็45บางทีก็40บางทีก็50นะครับ อันนี้มาดูกัน เขาเรียกว่าคุยกับ NPC นะครับ ส่วนรายละเอียดการตอบผมไม่รู้นะผมมั่วนะครับเพราะว่าผมอ่านไม่ออกผมก็กดไปมั่วๆนะ อ๋อได้แต้มสถานะด้วยนะครับ แล้วก็ได้แต้มบนด้วย นะครับขึ้นมา160อันนี้ได้มา50นะครับ มันไม่เป๊ะนะบางทีมันก็ได้49 47บางทีก็50นะครับก็แล้วแต่นะมันสุ่มนะ แล้วก็ได้แต้มสถานะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เวลามีหน้า NPC ผมแนะนำให้คุยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะให้ดีนะ ทุกการคุยเลย มันใช้แค่2พลังงาน แต่ว่าทุกการคุยมันจะให้ประมาณ50แต้มโดยประมาณนะฮะโดยประมาณ อันนี้เดี๋ยวผมจะตีเองนะครับพอจะได้เห็นว่ามันจะมี เหมือนกับว่าถ้าตีได้ตามที่กำหนดมันก็จะ ได้
It's a rainy day here at the stadium. Both teams
เครื่องหมายนิ้วมือบวกสีม่วง เครื่องหมายถูกใจเหรอ
Breathe in, breathe out. The hitter is getting ready for the pitch. That's hit to the opposite side. A shot to deep left field.
ว่าแรกๆปีแรกเนี่ยมันก็มีตัวอ่อนๆนะมันก็ตีง่ายฮะ
Powerful hit.
เอา เขีย
Let's carry that momentum.
เนี่ยครับมันจะมีเงี้ยเป็นของรางวัลเหมือนการแข่งขันทั่วไปก็จะมีตัวนี้ แต่ตัวนี้มันจะให้ เป็น เครื่องหมายนิ้วมือสีม่วง <laughs> มันเรียกอะไรกัน
Goes right after the first pitch.
สีแป๊ก
It's rolling. It's rolling away.
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ซึ่งมันเก็บสูงสุดได้ประมาณ2,290นะครับ เราไม่ต้องไปเรียนก็ได้แค่มาตีเองก็ได้นะครับ
The bases are empty. Top of the sixth. The batter hits the ball. He's been waiting for this one. Deep center field. A base hit.
You can do it.
He was going for the first pitch.
ไม่
That's a ground ball.
Impossible.
ชีวิต3แต้ม
The ball's hit to the opposite field. A shot to deep left field.
สังเกตว่าตัวเราวิ่งช้านะครับวิ่งช้ามันก็สถานะเนี่ยมีผลนะครับสถานะพวก STR พวกวิ่งพวกอะไรพวกนี้มีผลนะ นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว การแข่งขันเนี่ยกฎมันก็มี3เอานะครับ ถ้าทีมฝั่งทำแต้มยังไม่ครบ3เอาก็สามารถขึ้นมาตีได้เรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาตีได้เรื่อยๆ ตอนแรกผมนึกว่าตีแค่3ตัว คือ3เอา3ตัวจบอะไรไม่ใช่นะครับ คือตราบเท่าที่ตัวตีแล้วไม่เอาเนี่ย มันจะทำแต้มได้ มันก็เดินไปแล้วตัวต่อไปก็ขึ้นมาตีได้เรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเป็น4 5ตัว6ตัว7ตัวได้เลย นะครับ คือมาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะทำแต้มไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดเลยนะ จนกว่าจะครบ3เอาเท่าที่ผมเข้าใจนะ ก็แบบนี้ครับวนไปเรื่อยๆแล้วอย่าลืม buff นะครับ เวลาเราไปเรียนพวกนี้อย่าลืมนะซื้อ buff มาด้วยนะซื้อ buff มาด้วยนะสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเวลาได้เงินก็เก็บเอาไว้ buff นะครับ แล้วก็เวลาเลือดหมดก็ไปเรียนเลือดหมดก็ไปนอนนะครับ เพิ่มเลือดนะครับ ก็เสียเล็กน้อย แล้วก็เวลาเจอหน้าของ NPC ก็คุยนะครับ หน้าของ partner ไม่ตีละ ผมแนะนำว่าให้เก็บมันให้ครบนะไอ้เจ้าตัวเครื่องหมายบวก ผมไม่แน่ใจว่ามันมีผลยังไงนะ แต่ว่าเก็บให้ครบเถอะ เพราะว่ามันจะมีสูงสุดแค่299ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเรากดฟรีไปเนี่ยมันไม่ขึ้นนี่ไง นะครับ ตัวนี้นะดูเอานะครับ ถ้ากดผ่านแล้วมันขึ้นหรือเปล่า มันไม่ขึ้นก็แสดงว่าเราต้องไปกดเอง มันก็เอาอธิบายไว้แล้วแต่ผมมาแปลแล้วผมก็ลืม โอเคครับ โดยคร่าวๆนะครับสำหรับการฝึกแบบ basic ประมาณนี้ ฝึกแล้วเพื่อหาพลังงานนะ แข่งขันเพื่อหาพลังงานแล้วเอาพลังงานมาฝึกนะครับนะ แล้วก็ดูเอานะในระหว่างนั้นก็เก็บเงินไปก่อนอย่าเพิ่งซื้ออุปกรณ์นะครับ แต่ว่า buff ซื้อไปก่อนนะครับ ซื้อไปก่อน อุปกรณ์เนี่ยค่อยซื้อทีหลัง แล้วก็เรียน skill เรียนตอนเลเวล30นะครับ ให้เลเวล30แล้วค่อยเรียนเลเวล30ถ้าดูไม่เป็นดูตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเป็นเกณฑ์นะนี่นะครับ ให้มัน30ก่อน ถ้ามันมีกำหนดเลเวลคือตัวนี้นะครับ เป็นเกณฑ์นะ อันนี้คือเลเวลของ skill ที่ตัวนี้ใช้นะครับ คือ skill นี้นะครับ สูงสุดของมันคือเลเวล10แต่ว่าตัว skill เนี่ยมันจะเพิ่มมาเป็นประมาณเลเวล6นะครับ ประมาณเลเวล6แต่ว่ามันจะทุกเลเวลหลังๆเนี่ยมันจะเว้น1เลเวลเพื่อเพิ่มสถานะให้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจำเป็นจะต้องเรียนเพราะว่ามันค่อนข้างแรงนะครับ ค่อนข้างแรง โอเคครับ เดี๋ยวผมออกไปดูตัวที่มันเรียนจบแล้วนะครับ ตัวที่เรียนจบแล้วก็จะมีสถานะค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี แต่ตัวนี้มันไม่มีของ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นนะ ตัวแรกสถานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่ให้ดูสถานะ ผมจะเข้าไปให้ดูไอ้เจ้าตัว ตัวนี้ผมไม่ได้ปั๊มสถานะเท่าไหร่ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลบแล้วทิ้งใหม่ ตัวนี้มีแค่10,000นะครับ ที่เหลือก็ basic นะครับ แล้วก็มี skill นะครับ skill ที่เรียนมานะครับ100 skill แล้วก็ดูเรื่องของนะครับ ของนี่มีขั้นทองนะครับ ที่ผมเคยบอกว่าแต่ละของเนี่ยมันจะมีเจ้าตัวนี้เห็นไหมครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย เหมือนกับจะมันถ้าถามโดยทั่วไปเนี่ยตัวนี้คือคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรความทนทาน ยิ่งความทนทานสูง มันก็จะมีสถานะของ มาดู item หน่อยนี่ฮะ ครับแต้มที่ได้เนี่ยสูง ซึ่งปกติสีทองเนี่ยโดยทั่วไปมันจะให้แต้ม300นะครับ อันนี้ให้น้อยนะครับ อันนี้ให้มา288นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะ ปั๊มยากนะครับ เพราะว่า เราสามารถซื้อได้ไม่จำกัดตราบเท่าที่เรามีเงิน แต่ว่าเงินหายาก นะครับ แล้วก็เวลาซื้อแล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะได้ดีนะครับ อย่างผมเนี่ยพยายามซื้อมาจนหมดเงินไปแล้ว มันก็ได้แบบแต้มแบบกระจอกกระจอกอะนะครับ อันนี้ยังไม่เจอเลยครับ เนี่ยอันนี้ได้ความทนทานแบบทุเรศมากเลย อันนี้ในเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ที่ผมไม่ได้กล่าวถึงในเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวอย่างให้ดู ที่เหลือเหมือนกันนะ ที่เหลือเหมือนกัน แล้วก็ มีนี่ครับ Max Level 99 นะครับ แล้วก็ Max Skill 10 นะครับ ที่เหลือก็ไม่สามารถที่จะเพิ่ม skill ได้ แต่ว่าสามารถเรียนแต้ม skill ได้ตอนในกรณีที่ปีเราเหลือ สมมติว่าเราเรียนครบไปแล้ว นี่ครบไปแล้ว แต่ปีเราเหลือเนี่ยเราสามารถยังได้แต้มสถานะอยู่นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้แต้ม skill แล้ว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็เรียน จนไม่มีหน้า NPC ขึ้นมา เพราะว่าหน้า NPC เนี่ยให้แต้มสถานะดีที่สุด เวลามีหน้า NPC ขึ้นมาเนี่ย ถ้าไม่พลาดอะไรก็ควรที่จะคุยเพื่อเอาเดี๋ยว เอาการพูดคุยเพื่อเอาแต้ม skill แล้วก็แต้มทั่วไปนะครับ ผมคิดว่าคุ้มนะคุ้มอย่าปล่อยไว้นะครับ ผ่านไป1 turn 2 turn ได้นะครับ แต่ว่าพอเสร็จแล้วก็ลง มาคุยนะครับ จนครบ 13 ปีถ้าเราคิดว่าพอใจเราก็เอาไว้ใช้ อย่างที่บอกนะครับ มันไม่สามารถลงได้ สมมุติตัวนี้ผมลงไปแล้วเป็นตัวแรกที่เรียนรู้นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งตำแหน่ง นี้ที่ผมเรียนมา ผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่ามันอยู่แล้วคนตำแหน่งมันน่าจะลงได้ จะบอกว่าก็ประมาณว่ามันลงไม่ได้แล้ว เหมือนกับว่าในสนามมีตัวนั้นอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ แม้ว่า มันจะไม่ได้บอกว่า1ตัวนะ แต่ผมเข้าใจว่างั้นนะครับ นะครับ ประมาณนั้น โอเค สำหรับการฝึกแบบ basic อธิบายโดยคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็คงจะพอเข้าใจนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือมันค่อนข้างฝึกนานนะ บอกจะมองเฮ้ยแหม มันมีแค่ 13 ปีเอง แต่ว่าการปีเนี่ยมันจะมีแข่งขัน 45 รอบ นานนะ ค่อนข้างนาน ค่อนข้างเสียเวลามาก แต่เมื่อเราเรียนจบมาแล้วเนี่ย เราจะได้สายฟรีผมแนะนำนะครับ แม้ว่ามันจะนานเนี่ย แต่ว่าตัวที่เราได้มาเนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ ค่อนข้างจะคุ้มค่า เพราะว่าเราจะไม่มีทางที่จะปั๊มตัวได้แบบนี้เลยในเบื้องต้น นี่ต้องเล่นไปสักพักอ่ะ อาจจะเล่นไปสักปีครึ่งปีเราอาจจะมีปัญญาที่จะปั๊มกัน เพราะว่าเราสามารถจะอัพเทรนเนอร์ได้ เพราะเบื้องต้นเราไม่มีปัญญาอัพเทรนเนอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนแบบ basic แนะนำสายฟรีจำเป็นต้องเรียนครับ แม้ว่ามันจะเสียเวลาถ้าเราอยากเล่นอยู่นะ และอยากมีตัวละครที่ดีสักตัวนะครับ ควรจะ เรียนรู้นะครับ ควรจะเข้าไปฝึกในสถานที่แบบ basic นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ถ้าอธิบายไม่ดีไม่เข้าใจยังไงต้องขออภัยด้วย ขอบคุณมากครับ